สวัสดีครับวันนี้มีธนบัตรมานำเสนอให้ชมสี่ฉบับนะครับ เป็นธนบัตรชนิดราคา ห้า บาท สิบ บาท ยี่สิบ บาทแบบที่ เก้า และธนบัตร ห้าสิบ บาทแบบ สิบสาม เป็นธนบัตรไม่ผ่านการใช้ทั้งสี่ฉบับนะครับ เริ่มจากธนบัตรฉบับแรกนะครับ ภาพประธานด้านหน้าธนบัตรพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ธนบัตรฉบับนี้นะครับเป็นธนบัตร ห้า บาทแบบที่ เก้า นะครับเป็นพระพักตร์ปกตินะครับ หมวดอักษรและหมายเลขธนบัตรนะครับเป็นสีดำนะครับ ตรงกลางธนบัตรด้านบนนะครับเป็นพระครุฑพ่านะครับ ด้านล่างอักษรข้อความรัฐบาลไทยธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายบรรทัดล่างนะครับอักษรข้อความ ห้า บาท ตรงกลางธนบัตรนะครับเป็นองค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม ในวงกลมสีขาวนะครับก็จะเป็นลายน้ำรัชกาลที่เก้า จะต้องนำธนบัตรไปส่องกับหลอดไฟหรือแสงสว่างนะครับก็จะเห็นลายน้ำนะครับ มุมขวาด้านบนนะครับเป็นตัวเลขห้าไทย มุมซ้ายด้านล่างนะครับเป็นตัวเลขห้าอาราบิก เป็นธนบัตรไม่ผ่านการใช้นะครับราคาประเมินฉบับละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย บาทนะครับ ลายเซ็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับสวินิจฉัยกุล ลายเซ็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับป่วยอึ้งภากร ด้านล่างธนบัตรตรงนี้นะครับ เป็นข้อความภาษาอังกฤษนะครับโทมัสเดลาลูแอนด์คอมพานีลิมิเต็ดลอนดอนนะครับ ผลิตที่ประเทศอังกฤษนะครับ เป็นธนบัตรไม่ผ่านการใช้นะครับ พลิกมาด้านหลังธนบัตรนะครับตรงกลางนะครับเป็นพระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับ มุมซ้ายด้านบนนะครับเป็นตัวเลขห้าไทยนะครับ มุมขวาด้านบนเป็นตัวเลขห้าอาราบิก ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับ เป็นอักษรข้อความการแจ้งโทษนะครับ เป็นโทษใหม่ที่แก้ไขแล้วนะครับ ตรงกลางด้านหลังธนบัตรนะครับเป็นพระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับ พระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับก็จะสร้างในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ แต่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับรัชกาลที่ห้าก็มาสวรรคตก่อน มาสร้างเสร็จในสมัยรัชกาลที่หกนะครับ พระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับก็จะสร้างด้วยหินอ่อนที่สั่งมาจากประเทศอิตาลีนะครับ เป็นธนบัตรไม่ผ่านการใช้นะครับสภาพสวยนะครับ ไม่มีรอยพับไม่มีรอยยับนะครับไม่มีคราบเหลืองนะครับ ธนบัตรฉบับต่อมานะครับเป็นธนบัตรสิบบาทแบบที่เก้านะครับ ภาพประธานด้านหน้าธนบัตรนะครับพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า เป็นพระพักตร์ปกตินะครับหมวดอักษรและหมายเลขธนบัตรเป็นสีดำนะครับ ตรงกลางด้านบนนะครับเป็นพระครุฑพ่าด้านล่างอักษรข้อความรัฐบาลไทย ธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายบรรทัดล่างนะครับอักษรข้อความสิบบาท ในวงกลมสีขาวนะครับก็จะเป็นลายน้ำรัชกาลที่เก้านะครับ มุมขวาด้านบนนะครับเป็นตัวเลขสิบไทยนะครับมุมซ้ายด้านล่างนะครับเป็นตัวเลขสิบอาราบิก ลายเซ็นนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับสุนทรหงส์ลดารมภ์ ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับป่วยอึ้งภากร ด้านล่างตรงนี้นะครับ เป็นข้อความภาษาอังกฤษนะครับโทมัสเดลาลูแอนด์คอมพานีลิมิเต็ดลอนดอนนะครับผลิตที่ประเทศอังกฤษนะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับในกลุ่มนักสะสมนะครับก็จะเรียกกันว่าแบงค์สิบโทมัสแบบเก้านะครับ ไม่ผ่านการใช้นะครับราคาประเมินฉบับละหนึ่งร้อยหกสิบถึงสองร้อยบาท พลิกมาด้านหลังธนบัตรนะครับตรงกลางนะครับเป็นพระที่นั่ง อนันตสมาคมนะครับ นี่ครับตรงกลางด้านบนนะครับก็จะมีโดมขนาดใหญ่นะครับแล้วก็จะมีโดมขนาดเล็กอยู่โดยรอบนะครับ มุมซ้ายด้านบนนะครับเป็นตัวเลขสิบไทยมุมขวาด้านบนเป็นตัวเลขสิบ อาราบิกนะครับ เป็นธนบัตรไม่ผ่านการใช้นะครับ รายละเอียดสวยงามคมชัดนะครับ ไม่มีรอยพับไม่มีรอยยับไม่มีคราบเลือดนะครับแบบนี้ก็จะขายได้ราคานะครับ ราคาประเมินของธนบัตรนะครับฉบับละ หนึ่งร้อยหกสิบถึงสองร้อยบาทนะครับเป็นสภาพธนบัตรไม่ผ่านการใช้ไม่มีรอยพับไม่มีรอยยับ ไม่มีคราบเลือดนะครับกระดาษขาวนะครับ พื้นกระดาษยังขาวนะครับสวยนะครับ ธนบัตรฉบับต่อมานะครับเป็นธนบัตรยี่สิบบาทแบบที่เก้านะครับ ภาพประธานด้านหน้าธนบัตร พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า สีของธนบัตรนะครับเป็นสีเขียวนะครับ ตรงกลางด้านบนธนบัตรนะครับเป็นพระครุฑพ่านะครับ ด้านล่างอักษรข้อความรัฐบาลไทยธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายบรรทัดล่างนะครับอักษรข้อความยี่สิบบาท ธนบัตรฉบับนี้นะครับเป็นพระพักตร์ปกตินะครับ หมวดอักษรและหมายเลขธนบัตรเป็นสีดำนะครับ ราคาประเมินไม่ผ่านการใช้นะครับฉบับละสามร้อยถึงสี่ร้อยบาท ราคาของธนบัตรนะครับมีขึ้นมีลงนะครับขึ้นอยู่กับสภาพของธนบัตรและผู้ซื้อผู้ขายตกลงกันนะครับ ถ้าเป็นหมวดอักษรสีแดงหมายเลขธนบัตรสีแดงนะครับก็จะมีราคาฉบับละ หนึ่งพัน ถึงหลักหมื่นบาทนะครับ มุมขวาด้านบนนะครับเป็นตัวเลขยี่สิบไทยนะครับมุมซ้ายด้านล่างเป็นตัวเลขยี่สิบอาราบิก ในวงกลมสีขาวนะครับก็จะเป็นลายน้ำรัชกาลที่เก้า พลิกมาด้านหลังธนบัตรนะครับ ตรงกลางนะครับเป็นพระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับผลิตโดยบริษัทโทมัสเดลาลูแอนด์คอมพานีลิมิเต็ดลอนดอนนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะมีตัวหนังสือข้อความภาษาอังกฤษกำกับเอาไว้นะครับ ในกลุ่มนักสะสมธนบัตรนะครับก็จะเรียกกันว่าแบงค์ยี่สิบโทมัสแบบเก้า มุมซ้ายด้านบนนะครับเป็นตัวเลขยี่สิบไทยนะครับ มุมขวาด้านบนเป็นตัวเลขยี่สิบอาราบิก เป็นธนบัตรไม่ผ่านการใช้นะครับสภาพสวยนะครับ พื้นกระดาษขาวนะครับสวยงามนะครับสีเขียวสะอาดสบายตานะครับไม่ผ่านการใช้นะครับ อยู่ในซองพลาสติกใสนะครับ ธนบัตรฉบับต่อมานะครับเป็นธนบัตร ห้าสิบ บาทนะครับ ภาพประธานด้านหน้าธนบัตรพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ธนบัตรฉบับนี้ไม่ผ่านการใช้นะครับราคาประเมินฉบับละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทนะครับ ตรงกลางธนบัตรนะครับอักษรข้อความรัฐบาลไทยธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายบรรทัดล่างนะครับอักษรข้อความห้าสิบ บาท มุมซ้ายด้านบนนะครับเป็นประกุดผ่านะครับ ด้านล่างนะครับเป็นตัวเลขห้าสิบไทยนะครับ มุมขวาด้านบนนะครับเป็นตัวเลข ห้าสิบไทยนะครับ มุมขวาด้านล่างเป็นตัวเลขห้าสิบอาราบิก เป็นธนบัตรห้าสิบ บาทแบบสิบสามนะครับ เป็นธนบัตรหมุนเวียนในสมัยรัชกาลที่เก้าไม่ผ่านการใช้นะครับพลิกมาด้านหลังธนบัตรนะครับพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่เจ็ดนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นภาพ พระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับ นี่ครับตรงนี้นะครับเป็นพระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับ มุมซ้ายด้านบนธนบัตรนะครับเป็นพระราชลัญจกรประจำพระองค์รัชกาลที่เจ็ดนะครับเป็นพระแสงสอนสามเล่มนะครับ นี่ครับขยายขึ้นมานะครับ เป็นพระราชลัญจกรประจำพระองค์รัชกาลที่เจ็ดนะครับ นี่ครับลักษณะตรงนี้นะครับเป็นพระแสงสอนสามเล่มนะครับ มุมซ้ายด้านล่างนะครับเป็นตัวเลขห้าสิบอาราบิกนะครับ มุมขวาด้านบนนะครับเป็นประกุดผ่านะครับ มุมขวาด้านล่างนะครับเป็นตัวเลขห้าสิบไทยนะครับ วันนี้นะครับก็มีธนบัตร มานำเสนอให้ชมสี่ฉบับนะครับเป็นธนบัตรไม่ผ่านการใช้นะครับธนบัตรฉบับนี้นะครับเป็นธนบัตร 50 บาทแบบ สิบสาม นะครับ ธนบัตรฉบับต่อมานะครับเป็นธนบัตร ยี่สิบ บาทแบบที่ เก้า นะครับเป็นธนบัตรหมุนเวียนนะครับ ฉบับต่อมานะครับเป็นธนบัตร สิบ บาทแบบที่ เก้า นะครับเป็นธนบัตรหมุนเวียนนะครับ ธนบัตรฉบับต่อมานะครับ เป็นธนบัตร ห้า บาทแบบที่ เก้า นะครับ ทั้งสี่ฉบับนี้นะครับเป็นธนบัตรไม่ผ่านการใช้นะครับ เป็นธนบัตรหมุนเวียนในสมัยรัชกาลที่ เก้า นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมขอบพระคุณทุกท่านที่ชมคลิปวิดีโอจนจบ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ